วันนี้ทางช่องโจเซ่จะพาทุกคนไปปลอมตัวแต่งตัวไก่กับแป๋มวัดดวง
ไปชุดไปชุดได้ชุดได้
อะไรนะ
ชุบชุบบอกชุบเปล่า
ชุบชุบอ๋อชุบเหรอครับ
ไปชุด เออเออแม่นแล้ว ไปช่วยชีวิตค่อยนะ
มาดูกันว่าสังคม Free Fire จะแย่ตามที่เขาพูดมาหรือเปล่าอันนี้กวนตีนเฉยๆนะครับคนดู นี่แปะ
ตบตูดตบตูด
จะมีคนว่าเราหรือจะมีคนเหยียดเรากันแน่ในคลิปนี้เราจะโดนหรือเปล่ามาดูกันนะฮะ ไปครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ในเกมแล้วนะฮะ
ทำไมมีแบบว่าขี่มังกรด้วยอะครับแต่ขี่บ้างจัง
อ๋ออันนี้คือขี่ได้เฉพาะคนหล่อนะครับ
เอ้าพี่ไม่หล่อทำไมพี่ขี่ได้อะครับ
<laughs> ไม่ถึงพี่ไม่หล่อแต่พี่มีเสน่ห์ไงมันก็เหมือนกันแหละกับความหล่อไง
ภารกิจเราวันนี้คืออะไรครับ
คือแต่งตัวไก่เล่นกับคนสายไฮไลท์ครับภารกิจเราแม่งไม่มีภารกิจอะไรเลยเอาจริงเพื่อนเราแต่งตัวตึงกว่าเรานะ
เจอบนฟ้าบนฟ้าบนฟ้า
เฮ้ยเกินไปมุ้ย
15 15
อยู่ไหนวะโอ้ยเจอละ
5
ลัดเป็นไงโคตรตึงเจออีกละ
โอ้สองคนนะสองคนนะ
แตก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 สองแตกสองแตกสองโอ้โหลอยกลางอากาศเลยเป็นไงเฮ้ยมีคนยิงมา เฮ้ยเพื่อนเราว่าไงเพื่อนเราแม่งแต่งตัวตึงนะพวกเราดูว้าวโคตรตึงเราก็ตึงอยู่ฝีมือนะตึงนะ
กลางมีไหมมี
ไหนวะไหนวะโอ้
โอ้ใครล้านวะ
เฮ้ยเพื่อนลัดเกินไปหรือเปล่า มีคนลัดอ่ะเกินไปไหม
เออ
โอ้เกินอะไรวะ
ฟรีไฟกระแสตกมากนะครับเงียบเหงามากครับ
ใช่ Free Fire กระแสตกมากแล้วก็อีกอย่างนะครับสายฟรีไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่าใน Free Fire เราก็ลองมาแต่งตัวสายฟรีดู
ฟังนะครับ GM ถ้าคุณอยากให้เกม Free Fire กลับมาดังอีกครั้งอ่ะมาเป็นสปอนเซอร์แป๋มวัดดวงแล้วก็ JOSEY X9 ครับเชื่อผม
อันนี้พูดได้ดีมากเลยนะเอาจริงนะทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนได้ก็ต้องมียูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์นะครับเข้าใจเป้าและอีกอย่างคุณต้องปรับให้คอมเล่นได้ส่วนมากสายสตรีมเมอร์หรือสายทำคลิปนะเขาเล่นคอมกันหมดครับขนาด GM ยังเล่นคอมเลยฮัลโหลเพื่อนได้ยินไหมได้ยินไหมมีใครได้ยินบ้างครับตอบด้วยครับสุดหล่อเบอร์3เบอร์4ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
<laughs> เหมือนเราตอบกันเองอ่ะสงสัยเขาแบบว่าไม่อยากพูดกับเราเพราะว่าแต่งตัวไก่เกินไปหรือเปล่า
เจอ
อยู่ไหน
195
195อยู่ไหนจ๊ะอ๋อ
ชุดลองขับชุดฟ้าผมโอ้แล้วใครยังร้านผมวะ
โอ้เรียบร้อยอุตส่าห์เจอแล้วนะ เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีก เฮ้ยมีอีกมีอีก
เหี้ยเกือบตาย
นี่ไงตายไปดิ เฮ้ยมันตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตายไม่ตายคุณดูชึบชึบชึบเออชึบอะชึบอะชึบ เดินเดินเดินเหมือนบอท เดินเหมือนบอทเลยเหรอเฮ้ยเจออีกแล้ว มันเยอะจังวะโดนหัวไป1 เม็ด ล้มไปดาวไป อ่าฮะนายจะวิ่งไปไหนอะฮะไอ้น้อง มีคนอีกเหรอมีเปล่าไม่มีนะมิดจิหลีเลยแถวเนี้ย
โจเซ่โจเซ่ไป
ไปละ นี่คนล้ม ต้องซ้ำจะได้ไม่ทรมานตัวมากเลยอ่ะอยู่ไหนอีกจ้า คนนี้ก็ล้ม นี่แน่ถึงจะสายฟรีแต่ก็ยิงเก็บนะครับเฮ้ยเฮ้ยเชยเชยเอ้ยเอ้ย
เจอ
นี่แน่เป็นไง
ตายหนึ่ง
เจ้าจะยิงข้าไปนี้มันเป็นไปไม่ได้นะน้องเฮ้ยเจอแล้วคน แน่นอนหลังหินนั่นไงชุดแดงแองแสงมาเลย มาดิอุ้ยโอ้โห รัดเต็มเต็ม
สวัสดีครับน้อง เพื่อนดาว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 กับเพื่อนมา
เฮ้ย เจอละ ปังตาย
เมืองจีนเมืองจีนเมืองจีนมาเมืองจีนมาเมืองจีน มาเมืองจีนมาเมืองจีนคุณโตโต้
มาแล้ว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 ไปช่วยเพื่อนเร็ว
ลุยครับลุยครับ
เรากวนตีนไหมแบบว่าเหมือนเราจะซุปแต่ว่าเราไปซุป
เออ
<laughs> มีไอ้นั่นอยู่ เออ ไว้ซุป
ต้องให้เพื่อนเปิดไมค์นะถึงยัง
เออใช่ แบบ <laughs> เก็บของเว้ย <laughs> เก็บของเว้ย เราไปซุป <laughs> กดเกียน <laughs> เอาดอกไม้ให้
อะไร อะไร
มีนะเพื่อนมีเดียนะ
อะไร
เขาพูดอะไรวะอะไรนะครับ
ไปชุดได้ชุดได้
ชุดอะไรนะ
ชูชูเขาบอกชูเปล่า
ชุบ
ไปชุด
อ๋อชุบเหรอครับ
เออแม่นแล้วไปช่วยชีวิตค่อยนะ
<laughs> แหมตาย
บอกว่าเขาบอกหักเจ้ากันให้เขาบอกหักกันนะ
อ๋อ เออเอาโอ้โหอีกคนเขาซุปแล้วอ่ะกำลังจะบอกว่าเขาบอกรักโอ้โหอะไรไม่เป็นงานเลยอีกคนน่ะ
เออ
โอ้ท้อว่ะ
ทุนเพื่อน เลยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเรากำลังไปช่วยเบอร์สี่มาแล้ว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 ใครกล้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะเอายิงไม่โดนแม่งยิงไม่โดนโอ้โหเชี่ยกำลังจะตาย
ข้างหลัง
พระเอกมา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 
แม่ง เฮ้ยเฮ้ยคนเยอะเยอะเลย มันตั้งไอวอลด้วยแฮะ
วอวอวอ
นี่ไงโอ้โหแต่งตัวบอทด้วยไอ้พวกนั้นน่ะมันแม่งไม่แต่งตัวบอท โอ้โหเอาเรื่องชาติเอาเรื่องชาติ เอาป้าแปม
เอาเดี๋ยวผมยิงอยู่ในแมป
เอ้ยดาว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  ตายหมดวู้ฮู้
หมด
มาดิ ก็เห็นไหมครับฝั่งนู้นก็แต่งตัวไก่อยากมาเจอเราที่แต่งตัวไก่ <laughs> ใครที่ไก่กว่าก็แพ้ไปนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมนะครับอันนี้คือตาที่สองเขามาเป็นคู่แฮะเฮ้ยเป็นคู่
เอ้ย มาไงแหละ
<laughs> เป็นคู่อิสระคนแบบว่ามีความรักว่ะ
แหละแหละ
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
แหละเอามือมาจากไหนแหละเอามือมาจากไหนวะ
เอ๊ะ เอ๊ะเขาส่งหัวใจให้กันว่ะอุ้ย
แหละเอามือมาจากไหน
เชี่ย นี่ไงมึง อุ้ยเฮ้ยคมคมคมแม่งคมจัดโอ้โหเชี่ย โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ย
<laughs> ถึงเราจะไก่แต่เราก็มีหัวใจนะครับ
แหละแหละไว้ว่าแหละ
<laughs> ผมจะส่งใจให้แบบแฟนเขานะครับ <laughs> โอ้ย
โอ้แหละคือยังสั่นมาเพื่อน
มีปาดคออีกพูน
มึง เขารวยเขารวยเขาว่ายังเขายังบ่ปีเลยเขารวยเบิ่ง
มีปาดคออีก เออรวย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 เอ้ยเราไม่เน้นเล่นนะครับเราเล่น <laughs> พูนอยากรวยเอาดิเอาดิมึงจะโซอะไรอ่ะเอาดิโซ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 ดิ
นี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปไปเราไปเล่นดีกว่าป่ะมันห่วงแฟนว่ะอุ้ย
ไป มันมา
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยข้างหลังเชี่ยเชี่ยเชี่ยข้างหลัง ข้างหลังโอ้โหเกือบตาย เกือบตายแฮะ โอ้โหโดนได้ไงอ่ะข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
แตกก่อน
โดนได้ไงวะไอเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วแกล้งแม่งเลยตานี้ผมว่าตานี้ชนะยากกว่าคนดูเฮีย
อะไรให้จะได้ไม่ตีเท่ดัง
ส่งดอกไม้ให้แฟนมันไง
แหลกคือมึนนะว่า
อันนี้กดตีนเฉยๆนะครับคนดู นี่แปะแปะ
ตบตูดตบตูด
เอ้ยทรงกลัวแฟนเครียดว่ะวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งเห็นแล้ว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 
มันดันมามันดันมามันดันมา
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาไปดิ
โอ้ยลาดลาด
ฆ่าต้องฆ่าจังหวะนี้ต้องฆ่าเว้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะเลยเยอะเลยโอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
แหละมันดันไปมันดันไปหา
เห็นแล้ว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 เกือบตายเกือบตาย
ไปบ่ไปบ่เพื่อน
มันเกือบตายมันเกือบตายแต่มันบ่ตาย
ไปบ่บ่มูเลยบ่สู
เมื่ อบ่หูคือกันวะ
มันบ่ดันมันบ่ดันมันบ่ดันแหละ
มันกระจอกมันบ่ดัน มันดันมาเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
เอ้าโอ้โหตายเรียบร้อยแหลก
เดี๋ยว
อย่างน้อยก็ได้2คิววะ
มาเพื่อนเพื่อนไอ้บ่แดงไอ้บ่แดงสองตัวเลย ตัวไหนตัวไหนตัวไหนแหละ
แตกวู้ฮู้ ไอ้วอแดง
ตัวไทยบักแดงบักแดงตัวแดง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฆ่าบางนี้ก่อน
นี่ไหมบักนี้ไหมนี่ มันดักสไนรอมันดักสไนรอ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อสไนด์หรอ ชิวชิวชิว
เอาเดี๋ยวตายสิว่าเพื่อน
โอ้ยตายจังไหนวะ
เอ้ย
โอ้ย
เอ้า
อย่าพาวแม่บอกว่าอย่าพาว มันคาได้บ่
ไม่แม่นนึกว่ามึงตายแล้วเพื่อน กูได้ดันไป
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยมันอยู่ไสวะ มาดิ โอ้โห กำลังจะ ปืนมันทำไมมันบ่ออก กูถามเนี่ยมันขัดลำกล้องวะ
แม่นให้เขาเซ็ตน้ำกองให้ด้วยให้ผู้สาวเซ็ตปืนให้ด้วยมู
สาวครับเซ็ตลำกล้องให้หน่อยครับ
เซ็ตปลายปืนให้นะครับ
นั่นแหละไม่ส่งใจให้พวกพี่อะครับน้องก็เลยแพ้
บ่แบกเด้บ่บอกบ่แบกเด้บ่แบกเด้
เนี่ยดูแฟนนะโอ้โหอะไรอ่ะแฟนก็ไปแบกเลยเอ้ยตายคิดว่าแฟนจะตึงแฟนไม่เอาอะไรเลยนี่วะแฟนเธอไม่ตึงน่ะมาให้เรายืนหนึ่งให้ก็ได้นะเรื่องความโหดน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
มามาเพื่อน
อุ้ยอุ้ยโอ้โหข้างบนนู่น โอ้โห
อุ้ยซอยโอ้
โอ
ยไม่ซอยเลย้ว่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เชี่ยข้างบน เชี่ยข้างบน
เจ็บเบิดแล้วมันจะตายเบิดมันจะตายเบิด
เฮ้ยชุบมันเห็นผมหรือเปล่าวะ
โอ้ยหนอ
มันเห็นผมหรือเปล่าวะน่ะโอ้โห
ไม่ค่อยซอยข่อยเลย
โอ้โหโอ้โหชื่อชื่อชื่อเพิ่ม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 เฮ้ยมันรู้ว่ะมันรู้ว่ะ โอ้โห ชื่อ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 โอ้ใช่ใช่ไอ้โจโอ้โช โอ้เกือบตาย เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย คือแบบมันไม่ไหวกับแรงแกนเลยว่ะนั่นไงถ้าสาวส่งดอกไม้ให้พวกเรานะชนะไปแล้วเกมเนี้ยเอาจริง โอเคครับคุณดูก็สำหรับการแต่งตัวไก่นะครับก็เล่นได้ปกติถือว่าไม่มีใครที่จะเปิดไมค์ด่าพวกเรานะครับว่าไอ้ไก่ไอ้กากอะไรประมาณนี้ถือว่าคลิปนี้ปลอดภัยหายห่วงไม่มีการเหยียดกันนะครับโอเคถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
バッコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no.